สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะหยิบภาคเสริมตัว Survive Oh My ตัวนี้มาให้ดูกัน ตัวนี้เป็นภาคเสริมคือไม่สามารถเล่นแบบเดี่ยวๆได้นะ เห็นกล่องเล็กๆอย่างนี้ บอกเลยว่ามี 3 mini expansion อยู่ในนี้ ตัวนี้ค่ะต้องเล่นคู่กับกล่องหลักก็คือตัว Survive Escape from Atlantis ตัวหลัก ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ว่าจะมีกล่องหลักเป็นเวอร์ชันภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นกับ Survive Oh My กล่องนี้ได้อะเห็นชื่อกล่อง เห็นชื่อที่หน้ากล่องก็พอจะรู้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งในกล่องจะมีคู่มือเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับ3 mini expansion โอ้โหที่อัดแน่นมาในกล่องเล็กๆ กล่องนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างหลักๆเนี่ยก็คืออย่างแรกคือเพิ่มผู้เล่นจะเพิ่มนักผจญภัยขึ้นมาอีก 2 สีทำให้จากเดิมเนี่ยเล่นได้จาก 4 คนก็จะเริ่มได้เป็นเล่นได้เป็นถึง 6 คน อย่างที่ 2 ก็คือจะเพิ่มexpansion ที่ 2 คือโลมามุดน้ำโลมากับเจ้าลูกเต๋ามุดน้ำทีนี้แบบเจ้าโลมาเนี่ยมันจะเหมือนเป็น fairy เป็นนางฟ้าคอยปกป้องเราอ่ะไม่ให้เราโดนแบบเจ้าสัตว์ต่างๆ มาทำร้าย ส่วน expansion ที่ 3 อันนี้สุดมันค่ะสำหรับ Giant Squid เจ้าปลาหมึกยักษ์เนี่ย ทีนี้อยู่บนเกาะไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว คือมันสามารถแบบกินคนบนเกาะได้ด้วย เดี๋ยวจะมาอธิบายแต่ละ expansion ให้ดูกันว่าแบบเฮ้ยมันเพิ่มความสนุกให้กับเกม Survive ตัวกล่องหลักยังไง สำหรับอุปกรณ์ค่ะ ก็แน่นอนก็จะเพิ่มนักผจญภัยมาให้อีก 2 สีนะคะทำให้เราเล่นได้สูงสุดถึง 6 คน อย่างที่ 2 ก็คือตัวที่แบบเป็นโมดูลของปลาโลมาเนี่ย อันนี้คือจะมาพร้อมกับลูกเต๋าสีฟ้าซึ่งลูกเต๋าสีฟ้าเนี่ยก็คือจะแบบโอ้โหลูกเต๋าจะแบบเขาเรียกว่า engrave มาเลย คือแบบฉลุมารับรองว่าแบบเล่นแล้วแบบไม่ซีดแน่นอน ส่วนลูกเต๋าสีแดงที่มาในกล่องเนี่ยไม่ต้องแปลกใจ คือจริงๆเนี่ยในคู่มือคือเขียนไว้เลยว่าอันนี้คือให้มาแบบเหมือนเป็นของขวัญนะให้มาเผื่อไว้เผื่อว่าลูกเต๋าสีแดงของกล่องหลักของใครเนี่ยแบบเล่นซะจนแบบซีดจางแล้วก็เอานี้ลูกเนี้ยเป็นแบบว่า spare part ได้นะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือนี่เจ้าสุดโหดของเราคือเจ้าปลาหมึกยักษ์นะคะ แต่ละโมดูลจะมีวิธีเล่นไม่เหมือนกัน ซึ่งสามารถเอาในแต่ละโมดูลมารวมเล่นกันได้ด้วย สำหรับในเกมที่เพิ่มผู้เล่นอ่ะการ set up จะแตกต่างกันยังไงบ้าง ปกติแล้วเนี่ยในเกมที่เล่น 4 คนเนี่ยเราจะมีนักผจญภัยคนละ 10 ตัว แล้วก็เรือคนละ 2 ลำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามสมมุติเรามีแบบอุ้ยนักผจญภัยเพิ่มมา สมมติเมื่อไหร่ก็ตามแบบมีคนที่ 5โผล่มานะคะ เราก็จะเอานักผจญภัยเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 ของทุกสีออก ทีนี้มันจะเหลือแค่คนละ 8 ตัวละ เรือก็เหมือนกันเรือเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยจะได้คนละ 2 ลำเปล่าละ เฉพาะคนที่ 1 กับ2เนี่ยจะได้แค่คนละลำเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็เราก็จะสลับตอนที่วางนักสำรวจบนเรือก็คือจะสลับกันวางไปเรื่อยคือแดง เหลืองน้ำเงินแดงเหลืองเขียวส้ม แล้วก็วนไปเรื่อยแต่ว่า 2 คนนี้จะได้วางเรือแค่คนละลำอ่ะแล้วในเกมที่มี 6 คนล่ะในเกมที่มี 6 คนอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอเธอไปหน่อย ในเกมที่มี 6 คนค่ะ ตัวเลขที่จะเอาออกเนี่ยก็จะเอาออก 3 ตัว คือจะเอาออกที่เบอร์1 2 3 เลย เพราะนั้นจะเหลือนักผจญภัยคนละ 7 ตัวเท่านั้นเอง เรือเนี่ยของคนที่ 1 2 3 4เนี่ยก็จะได้แค่คนละ 1 ลำอันนี้คือวิธีแตกต่างของการ set up ตอนที่วางนักสำรวจบนเกาะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางนักสำรวจบนเกาะจนเต็ม สมมุติพอแบบถึงตาสีแดงอย่างเงี้ย เมื่อไหร่เกาะต้องรอให้เกาะเต็มก่อนนะ แล้วเขาสามารถวางตัวที่2เนี่ยซ้อนกับเพื่อนได้ แต่ว่าห้ามวางในเกาะที่มีสีตัวเองแล้ว ก็คือต้องไปวางเกาะอื่นนั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือวางจนกระทั่งจนเต็ม อันนี้คือวิธีการ set up เริ่มต้นของการเล่นแบบ 5-6 player ที่แบบว่าแตกต่างจากของเดิม แต่ในกรณีที่เราเล่น 5-6 คนนะคะ เราอาจจะไม่ set up แบบเมื่อกี้ก็ได้ คือเราสามารถมันมี variant หนึ่งที่เราเรียกว่าแบบประชากรล้น คือทุกคนอ่ะคือใช้นักสำรวจทั้งแบบทั้ง 10 ตัวหมดเลย แล้วก็แถมแบบใช้เรือคนละ 2 ลำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกาะคือคนมันจะแน่นมากอ่ะแต่ว่าถ้าเล่นแบบอันนี้คือมันจะมีกติกาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย คือสมมติเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจมเกาะ สมมติเพื่อนบอกว่าจมเกาะนี้ใช่ไหมคะ สีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยก็คือจะลงไปดำน้ำลงไปอยู่ในน้ำคนที่อยู่ในน้ำจะได้เลื่อน 1 ช่องทันที สมมติวนตามเข็มนาฬิกาสมมติสีน้ำเงินได้เลื่อนก่อนสมมติน้ำเงินไปเลื่อนไปช่องนี้ แล้วค่อยสีเหลืองค่อยตัดสินใจว่าจะเลื่อนไปช่องไหนจะไปช่องเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือเลือกเลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเลื่อนแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์เช่น สมมติพอเราต่อไปเราจมอันนี้เปิดปึ้งอ้าวฉลามมาคือมันอันนี้เหมือนแบบต้องทำเอฟเฟกต์อันนี้ก่อนคือ อันนี้จะโดนฉลามกินก่อนคือว่ายน้ำหนีไม่ทันอันนี้คือกรณีที่แบบเปิดมาแล้วเจอฉลาม กับอีกกรณีหนึ่งคือสมมุติว่าเปิดไปแล้วเจออย่างนี้ คือเจอเรือว่าง ทีนี้เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะมีกรณีที่เกิดขึ้นคือเรือไม่พอ คือไม่มีเรือข้างนอกให้แบบมาเติม คนที่เปิดเจอเนี่ยค่ะ คือสามารถเลื่อนเรือว่างจากที่ไหนก็ได้ สมมติว่าต้องเป็นเรือเปล่าด้วยนะ เรือที่มีเพื่อนกันได้ สมมติมีเรือเปล่าเนี่ยวางอยู่มุมเกาะ เราสามารถเลื่อนลำนั้นอะมาไว้ช่องนี้ได้ ซึ่งแบบเพื่อนคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะได้ขึ้นเรือเลยในทันที อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างไปสำหรับถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบ variant แบบนี้
ตัวเสริมที่ 2 เจ้าปลาโลมาของเรานี่มาพร้อมกับเจ้าลูกเต๋าสีฟ้า คือใน phase ของการทอยลูกเต๋าอะค่ะ เราจะไม่ทอยลูกเต๋าสีแดงต่อไปแล้ว เราจะทอยลูกเต๋าสีฟ้า ซึ่งลูกเต๋าสีฟ้าเนี่ยมันจะบอกว่าเราสามารถเลื่อนตัวอะไร อย่างเช่น สมมุติเราทอยได้หน้านี้ ก็คือเราสามารถเลื่อนเจ้าปลาโลมา แล้วก็บอกว่าเลื่อนได้กี่ช่องอย่างนี้คือปลาโลมาจะเลื่อนได้แค่ช่องเดียว ซึ่ง จำนวนที่เดินนะคะ มันก็จะมี 1 2 3แล้วก็จะมีตัว D D นี่คือแปลว่า dive dive หมายถึงว่าคือไปช่องไหนก็ได้ที่แบบว่าเป็นช่องว่างอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทอยได้ Sea Serpent แล้ว dive นี่คือโอ้โหโหดมากคือสามารถย้ายเจ้าแบบ Sea Serpent เนี่ยคือไปช่องว่างที่ไหนก็ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งอย่างแต่ห้ามย้ายไปกินเพื่อนนะเนี่ยเอาแบบ เอาวางไว้อย่างเงี้ยคือสมมติทอยได้แบบ Sea Serpent dive อาจจะแบบหนี dive ไปแบบไปอยู่ตรงนี้เลยไปชิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ส่วนลูกเต๋าอีกลูกหนึ่งก็คือจะเป็นสัตว์ต่างๆ ก็คืออย่างที่ในเกมทั้งหมดมีคือจะมีปลาฉลาม ปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาวาฬ ดาวนี่คือแทนสัตว์อะไรก็ได้หรือเรือก็ได้ แต่เรือในความหมายในเกมนี้คือต้องเป็นเรือว่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแบบโหได้เรือแล้วแบบ dive นี่คือเอาเรือของเรานี่คือไปติดฝั่งนี่ไม่ได้นะ คือต้องเฉพาะเรือว่างเท่านั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของลูกเต๋าสีฟ้าในแต่ละหน้า นี้ในเกมเนี่ยเจ้าโลมามันจะโผล่มาได้ยังไงอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดเจอ tile อันนี้ค่ะ ปกติเราจะใช้ความสามารถคือพาย คือว่ายน้ำ3ช่อง ต่อไปจะไม่มีความสามารถนั้นอีกแล้ว คือเปิด tile นี้ปุ๊บนะเจ้าโลมาจะโผล่ช่องนั้นพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเราเปิดออกมาปึ้งสมมตินะคะ เปิดมาแล้วอย่างเงี้ย เปิดมาแล้วเกิดเจอนี้แทนที่จะได้เก็บไว้ใช้เป็นความสามารถพิเศษก็ไม่ละ ก็คือออกจากเกมเลย แล้วก็วางโลมาที่ช่องนั้น ทีนี้เนี่ยโลมาเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันเจอกับคน เราจะหันหน้ามันชนเจอกัน เป็นการบอกว่า เอ้ย ต่อไปเนี้ยเจ้าโลมาเนี่ยจะปกป้อง เจ้านักผจญภัยคนนี้นะคะ สมมุติต่อไปมีการแบบอุ้ย มีการแบบเอ้ย จมทายนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนข้างๆมีการว่ายน้ำ แล้วเกิดสมมุติตอนหลังเนี่ยสีเหลืองเดินเข้ามาเนี่ย ก็คือ โลมาก็คือยังปกป้องสีแดงอยู่ เจ้าโลมาเนี่ยมันดียังไงความดีงามของมันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบมีสัตว์อื่นเข้ามาค่ะ อย่างเช่นมี sea serpent เข้ามาแบบเพื่อนมาแบบจะแกล้งเรา หรือว่ามีปลาวาฬมีปลาฉลามคือไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย คือสมมติแบบปลาฉลามแบบเข้ามาอย่างเงี้ย ก็จะกินแต่สีเหลืองสีแดงคือปลอดภัยอันนี้คือ ความดีงามนี่เป็นดั่งนางฟ้าในเกมนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่ทอยลูกเต๋าค่ะ สมมติอยู่ด้วยกัน2คนอย่างเงี้ย สมมติที่ทอย ในการทอยลูกเต๋าเนี่ย สมมติเรามาอยู่ข้างนอกแล้วกัน สมมุติสีแดงเนี่ยทอยลูกเต๋าแล้วสมมติได้ทอยได้อย่างนี้ ทอยได้แบบเลื่อนลงมา2ช่องก็คืออย่างที่บอกคือสามารถเลื่อนมา 1 2 2 ช่องเข้ามาได้ คนที่ทอยอะค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้คือสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาแบบปกป้องใคร สมมติแบบว่าอุ้ยขอปกป้องสีแดงเนี่ยแต่สมมติถ้าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วทอยอย่างเงี้ยได้โลมา2จะเอาโลมาเดินออกก็ได้แต่คนไม่ไปด้วยนะคือสมมุติว่าอย่างเงี้ยสมมติสีเหลืองทอยได้อย่างเงี้ยสีเหลืองว่าขอย้ายโลมา1 2อะไรอย่างเงี้ยคือคนเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวคือโลมาก็คือจะไปที่อื่นเนี่ยเพราะนั้นน่ะในกรณีที่สีเหลืองทอยได้คือเลื่อนโลมาออกก็ได้ หรือทำอย่างอื่นก็คือไม่เลื่อนก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนคนปกป้องบอกนี่มาอยู่กับฉัน ก็คือไปอยู่กับสีเหลืองแทนซึ่งเราจะจริงๆในเกมเขาบอกให้เอาหันหน้าเข้าหากันหรือว่าแบบหญิงว่าแบบเอาไว้ขี่กันอย่างนี้ก็ได้นะก็ดูง่ายดีนะคะ อันเมื่อกี้ที่บอกคือในกรณีที่ทอยลูกเต๋าเลื่อนโลมาเนี่ยคนจะไม่ไปด้วย แต่ถ้าใน action ปกติอย่างเช่นสมมติตอนนี้เป็น action สีเหลืองซึ่งปกติเขาจะแบบ ว่ายน้ำได้ช่องนึงถูกไหมสมมติเขามี3 action ใช่ป่ะเขาจะเดิน 1 2 เดินมา action ที่3เขาว่ายน้ำถ้าเขาว่ายน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าโลมาอยู่เขาสามารถเอาโลมาพาไปได้ด้วย อันนี้คือในกรณีที่โลมาจะไปพร้อมคนได้เฉพาะตอนที่เป็น action ปกติเท่านั้น อันสุดท้ายค่ะเจ้า Giant Squid ของเรานี่เจ้า Giant Squid ของเราเนี่ยในเกมนี้มันจะโผล่มาเมื่อเจอ tile ตัวนี้ค่ะ tile ปลาวาฬโอ้โหต้องบอกว่าโหดมากคือในเกมที่สมมติว่าเรานะเจออย่างนี้อย่างเช่นสมมติเราเปิด tile ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเจอ tile ปลาวาฬ นะคะคนก็จมน้ำใช่ไหมคือปลาวาฬเนี่ยก็ยังโผล่ที่ช่องนั้นนี่แหละ แล้วเจ้าปลาหมึกยักษ์มาด้วย แต่ว่าปลาหมึกยักษ์เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้ที่อยู่รอบเกาะ แล้วก็ที่แบบนี้สมมติแบบอยู่รอบเกาะที่เป็นช่องว่างนะ คือถ้าเกิดสมมติว่าแบบตรงนี้แบบมีคนว่ายน้ำอยู่เงี้ย ก็คือวางช่องคนไม่ได้ ก็คือวางตรงไหนก็ได้ที่เป็นรอบเกาะ สมมติวางนี้ แล้วมันจะกินคนที่อยู่ติดกับเกาะ1คนทันที สมมติแบบวางปุ๊บอย่างเงี้ย กินสีเขียว สีเขียวก็คือออกจากเกมเลยนะคะ แล้วเวลาเราทุกครั้งที่เราเวลาเราทอย มีการเลื่อนสัญลักษณ์ปลาวาฬเช่นทอยได้ปลาวาฬเนี้ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะเลื่อนปลาวาฬหรือปลาหมึกก็ได้2ช่องเนี่ยหรือว่าอย่างเวลาอย่างมันจะมีทายอันนึงที่เป็น เอาไว้เลื่อนปลาวาฬ2ช่องไปไหนแล้ว อย่างเช่นอันนี้ไม่ใช่เลื่อนปลาวาฬสองเลื่อนปลาวาฬไปไหนก็ได้ ก็เหมือนกันค่ะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลื่อนปลาวาฬหรือว่าเลื่อนปลาหมึกในเกมนี้ก็ได้ ซึ่งในเกมนี้ปลาวาฬกับปลาหมึกอ่ะมันไม่เป็นมิตรกันนะ คือถ้ามันเจอกันเนี่ยคนไหน โดนเดินเข้าไปหาจะโดนกิน อย่างเช่นสมมติเราเดินปลาวาฬ2ช่อง เราเดินไป1 2 ถ้าเราเดินเข้าไปหาปลาหมึกปลาหมึกจะโดนกินเนี่ยค่ะคล้ายๆกันคือถ้าสมมติว่าแบบเราทอยได้แบบได้ดาว2ช่องเงี้ยแล้วเราบอกขอเลื่อนปลาหมึก เราเดิน1 2อย่างเงี้ยปลาวาฬก็จะโดนกิน คือ2ตัวนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้โดนกินตลอด แต่ว่าตัวอื่นๆนะอยู่ด้วยกันได้หมดนะคะปลาหมึก sea serpent อะไรเงี้ยทุกตัวคืออยู่ด้วยกันได้หมดเลย แถมปลาหมึกเนี่ยถ้าเจอคนเนี่ยอย่างเช่น เนี่ยถ้าเจอคนอยู่บนเรือนะคะปลาหมึกเนี่ยสามารถเดินสมมติเดินเข้าไปเนี่ยแล้วก็กินคนที่อยู่บนเรือ1คนได้ด้วยสมมติเอาอย่างนี้กันอยู่ตรงนี้แล้วปลาหมึกแบบเดินเข้ามาจึงสามารถคือถ้าอยู่ข้างๆเนี่ยกินไม่ได้นะอยู่ข้างๆกินได้แต่ถ้าอยู่ช่องเดียวกันเมื่อไหร่คือสามารถกินคนบนเรือเนี่ยได้1คน เป็นกติกา ทั้งหมดของเวอร์ชั่นภาคเสริมคือ Giant Squid แต่ถ้าเกิดจริงๆหลายคนฟังจะรู้สึกว่าโหเจ้าปลาหมึกยักษ์ในเกมนี้มันโหดร้ายมากอะไรเงี้ยมันมีกติกาแบบที่1กับแบบที่2เพิ่มมาซึ่งกติกาที่1ในเกมนี้ค่ะก็คือสิ่งที่มันบอกมาเพิ่มก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่จะเปิดเจอทายปลาวาฬอ่ะเราอาจจะเลือกเล่นคือก่อนเล่นอาจจะคุยกันก่อนว่าเอ้ยเราจะเล่นแต่ปลาหมึกก็ได้คือพอเปิดเจอทายนี้ก็คือทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ปลาวาฬคือเล่นปลาหมึกแทนแล้วปลาวาฬก็คือจะไม่มีในเกมนี้เลยก็ได้อันนี้คือ กติกาพิเศษที่1กติกาพิเศษที่2คือตอนที่ปลาหมึกยักษ์โผล่ครั้งแรกอะค่ะสมมติเปิดเจอทายปลาหมึกยักษ์ปุ๊บเนี่ยแล้วสมมติบอกว่าเอ้ยเพื่อนบอกว่าเอ้ยจะขอเอาปลาหมึกยักษ์ไว้ตรงนี้นะคะตอนที่มันโผล่ครั้งแรกเนี่ยแล้วจริงๆเมื่อกี้หญิงอธิบายว่าคือสามารถกินคนบนเกาะได้เลย ตรงเนี้ยจะไม่เล่นก็ได้คือเพราะว่าไม่งั้นโอ้โหปลาหมึกยักษ์มันจะโหดร้ายมากคือมันจะมีรู้ความรู้สึกว่าแบบดวงเยอะมากคืออาจจะเฉพาะตอนแรกอะคือเกิดตรงไหนรอบเกาะก็จริงแต่ว่าจะไม่ได้กินคนในจังหวะแรกเท่านั้นเอง อันนั้นก็เป็นกติกาสำหรับภาคเสริม Survive ทั้ง 3 ภาคนะคะ ก็จริงๆสามารถเอาทั้ง 3 อันมาเล่นรวมกันได้เลย คือในกฎที่แบบเล่น 5-6 คนอ่ะ คือเราก็สามารถแบบเอาปลาโลมาเข้ามารวมด้วยก็ได้ เอาแบบเจ้าปลาหมึกยักษ์เข้ามารวมด้วยก็ได้ ซึ่งจริงๆว่าในภาคเสริมตัวนี้แค่แบบเอาตัวแบบเพิ่มผู้เล่นให้เล่นเป็น
5-6 คนอ่ะก็ทำให้เกมสนุกขึ้นแบบมากแล้วว่าเพราะว่าการที่แบบมีหลายคนมากขึ้นอ่ะอย่างเช่นสมมติแบบมันมีโอกาสมากเลยที่แบบเรือลำนั้นเราจะไม่ได้ขึ้น แล้วก็แบบมีเพื่อนเราอีกคนที่มันก็แบบไม่ได้ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะร่วมมือกันที่จะแบบจมเรือเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์ของแบบภาคเสริมตัวนี้เลยอย่างว่าคือแบบเจ้าปลาหมึกยักษ์อะคือเจ้า Giant Squid คือแบบเปลี่ยนความคิดไปเลยเพราะต่อไปนี้คือแบบอยู่บนบกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว คือแบบมันสามารถแบบเกี่ยวคนบนบกอะที่อยู่ริมๆมากินได้ทันทีเลยทันทีแบบโอ้สามารถแบบทำให้เกมแบบ chaos มากก็เป็นหญิงว่าเป็นตัวนี้สำหรับ Survive มาเป็น a must expansion ตัวหนึ่งที่ทำให้ Survive ตัวนี้แบบสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจมาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ